ยายว่าอย่างนั้นีเป็นฝันเพราะเรา่ได้มาแต่วันนี้ฝันเป็นจริงอยู่สวรรค์เปิดทางสวรรค์ช่องก็อาศัยเราพทธสามองค์นีมาระพูธสาวอเมื่อกี้หลงพอเนี่ยอใจแล้วใช่มเพราอใจุมันจะหลุดแต่ถ้าตั้งใจมันจะได้เนี่ยท่านกลังจะ่อนใจกไปนีดนึเล้าถ้าอนใจพุมันจะอะไรที่เปนหวาดจะจะหลุดเ้ราตั้งใจมันก็จะได้สวรรคะไปแล้วพูดที่มา สูงที่นับต okay. <AND> well. ั <Y> ้งใจเลาทำร่วด้วยกันคร้บเราไปเกินต้องการใช่ไหมค่ะาถว่แล้วถ้าทหนืองก้านเขาีมากจะมา้อการะเปีวันนี้าได้มาีั้งใองแห่งแลมากอาศายีพูดึงพระองให้เรามาได้อ่างปอดภัยแล้วก็เป็นางได้เลยก็แย่แล้ว